การช่วยเหลือเบื้องต้นในกรณีฉุกเฉินนะคะ เกี่ยวกับการ CPR ในเด็กนะคะ วันนี้น้องไม้จะแสดงเป็น ผู้ป่วยนะคะ ที่จมน้ำนะคะ การช่วยเหลือเบื้องต้น อ่ะครูเวฟ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้พาน้องๆไปในที่ ที่แห้งและก็โล่งก่อนนะคะ แล้วก็กันผู้คนออกจาก บริเวณนั้นทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวครูเบลจะสาธิตก่อนนะคะ เกิดเหตุฉุกเฉิน โทร หนึ่งหกหกเก้า นะคะ มีคนจมน้ำนะคะ เป็นเด็กนะคะ แจ้งด้วยว่าเป็นเด็กนะคะวิธีการ CPR นะคะสำหรับ เด็กๆนะคะ ในกรณีนี้จะมีคุณครูสองท่าน ครูเวฟจะเป็นคนปั๊มนะคะ ส่วนครูเบลจะเป็นคน เป่าลมนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยให้น้องนอนในในท่าตรงก่อนนะคะ ผ่อนคลายนะคะ ผ่อนคลายน้องในการ ปลดเสื้อออกเล็กน้อยนะคะ วิธีการนะคะ ให้น้องนอนนะคะ เป่าลมไปที่ปากของน้องนะคะสองครั้ง เป่าสองครั้งแล้วครูเวฟจะเป็นคนปั๊มนะคะ การปั๊มในเด็กนะคะ จะปั๊มแค่สองนิ้วนะคะ เพื่อ ระวังนะคะ ถ้าเกิดเราใช้สันมือเนี่ยอาจจะหนักไปสำหรับซี่โครงของน้องนะคะ อาจจะเกิดอันตรายได้นะคะ ครูเวฟกดสิบห้าครั้งนะคะครูเบลเป่าอีกสองครั้ง จนกว่า ทีมช่วยเหลือจะมาถึงนะคะ หรือในกรณีที่ถ้าเกิดทีมช่วยเหลือมาถึงก่อนเนี่ย ก็จะให้น้อง พักในท่าที่เอียงข้างอ่าโอเค